สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิติชยา อุณานุยา ชั้นม หนึ่งทับหนึ่ง เลขที่ ยี่สิบห้า ค่ะ วันนี้หนูจะมาท่องตารางธาตุหมู่ A ค่ะ H ไฮโดรเจน หมู่ หนึ่ง A Li ลิเธียม Na โซเดียม K โพแทสเซียม Rb รูบิเดียม Cs ซีเซียม Fr แฟรนเซียม หมู่ สอง A Be เบริลเลียม Mg แมกนีเซียม Ca แคลเซียม F Sr สตรอนเซียม Ba แบเรียม Ra เรเดียม หมู่ สาม A B B โบรอน Al อลูมิเนียม Ga แกลเลียม In อินเดียม Tl เทลเลียม Nh นิโคเลียม หมู่ สี่ A C คาร์บอน Si ซิลิคอน Ge เจอร์เมเนียม Sn ทินดีบุก Pb ลีดตะกั่ว Fl ฟลูโรเวียม หมู่ ห้า A N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส As อาร์เซนิก สารหนู Sb แอนติโมนีพลวง Bi บิสมัท Mc มอสโกเวียม หมู่ หก A O ออกซิเจน S ซัลเฟอร์กำมะถัน Se ซีลีเนียม Te เทลลูเรียม Po โพโลเนียม Lv ลิวอเมเรียม หมู่ เจ็ด A F ฟลูออรีน Cl คลอรีน Br โบรมีน I ไอโอดีน At แอสทาทีน Ts เทนเนสซีน หมู่ แปด A He ฮีเลียม Ne นีออน Ar อาร์กอน Kr คริปตอน Xe ซีนอน Rn เรดอน Og โอกาเนซอน